ตัวเทพฟุตบอลนะครับวันนี้ขอเสนอเรื่องราวเบื้องลึกของนักเตะตัวเทพชื่อดังหลายๆคนและรวมไปถึงเรื่องราวมากมายในโลกของฟุตบอลที่ใครหลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนวันนี้ขอเสนอกองเต้คือปีศาจที่มักจะถ่อมตัวเอ็นโกโลกองเต้นะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังไปได้สวยกับเชลซีเขาคือกำลังหลักที่เห็นได้ชัดเลยว่าการย้ายมาอยู่เชลซีเนี่ยทำให้ทีมแดนกลางของเชลซีเนี่ยแน่นขึ้นแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็ทำให้ทีมเก่าของเขาอย่างเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยผลงานตกต่ำอย่างน่าใจหายซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่รู้จักกองเต้มากเท่าไหร่นะครับกองเต้นะครับเป็นนักเตะประเภทที่ไม่ค่อยชอบแสดงตัวอะไรกับใครเท่าใดนักนะครับเขาเป็นนักเตะที่ขี้อายไม่ซับซ้อนอะไรเขาเติบโตมาบนผืนหญ้าของบูโลนทีมเล็กๆในฝรั่งเศสเอลิกฟองเดนาเบเล่กองหลังเพื่อนร่วมทีมของเขาที่สนิทกันมากเคยบอกกองเต้ในขณะที่นั่งดูบอลยูโรป้าลีกในโรงแรมด้วยกันว่าเฮ้ยกองเต้สักวันกูว่ามึงต้องได้ไปเตะถ้วยนี้อย่างแน่นอนเลยว่ะมึงต้องได้ออกทีวีแน่ๆซึ่งกองเต้ที่มีนิสัยถ่อมตัวอยู่แล้วนะครับก็เอาแต่หัวเราะแล้วบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าเพ้อเจ้อมันเป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆเพื่อนกูไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกต่อมานะครับราวๆ สี่ห้า ปีกองเต้ก็ถูกซื้อตัวมายังเลสเตอร์ซิตี้และก็เป็นกำลังหลักให้กับทีมเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบชนิดที่เรียกว่าสร้างตำนานเลยก็ว่าได้เพราะนานมากแล้วนะครับที่ไม่มีทีมเล็กใดได้แชมป์สูงสุดของลีกอังกฤษเลยโดยเลสเตอร์นะครับไต่ขึ้นมาจากการเป็นทีมดาดๆในเดอะแชมเปี้ยนชิพและไม่มีใครคาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่าทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะมีดีถึงเพียงนี้สิ่งที่อยู่เหนือความฝันอีกอย่างหนึ่งนะครับของกองเต้นั่นก็คือการที่เขาได้ติดทีมชาติฝรั่งเศสในศึกยูโร สองพันสิบหก ทั้งที่ชีวิตนี้เนี่ยครับเขาไม่คิดไม่ฝันด้วยซ้ำว่าจะได้สวมเสื้อตาไก่ที่มีโลโก้ทีมชาติแปะอยู่ตรงหน้าอกเขาลงสนามให้กับทีมชาติฝรั่งเศสในฐานะนักเตะหนึ่งในแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษอีกคำบอกเล่าจากปากเซดิกฟาเบียงอดีตเพื่อนร่วมทีมบูโลนบอกว่าหมอนี่มันขี้อายครับมันเป็นคนซื่อเอามากๆแต่อย่าให้มันได้สวมสตั๊ดลงสนามนะนั่นแหละมันคือปีศาจร้ายชัดๆคนอื่นยืนหอบแหกๆกันหลังวิ่งมาเก้าสิบนาทีหมอนั่นเนี่ยมันยังฟิตไม่เลิกลาแม้กระทั่งช่วงพักครึ่งมันยังวิ่งเลี้ยงบอลไปมาโดยไม่พักนี่มันปีศาจร้ายชัดๆเลยครับผมเรื่องตลกก็คือนะครับการที่เขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แล้วกลับไปเยือนทีมบูโลนบ้านหลังเดิมที่สร้างเขาขึ้นมาโอลิเวียแมงเน่ผู้อำนวยการของทีมต้อนรับเขาโดยการทำหน้างงๆแล้วถามว่ามึงเป็นใครกองเต้ยิ้มรับอย่างไร้อีโก้ต่อมาเพื่อนๆในบูโลนจึงเฉลยว่าเขาคือเด็กสร้างจากที่แห่งนี้และเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษมาได้หมาดๆและเขาคือมิดฟิลด์ของทีมชาติฝรั่งเศสคนปัจจุบันและเมื่อเฉลยแล้วก็ยอมมีการขอโทษขอโพยกันยกใหญ่เลยทีเดียวซึ่งกองเต้ก็บอกว่าไม่เป็นไรมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพื่อนๆในทีมต่างบอกว่าความโด่งดังไม่ทำให้เขาเปลี่ยนไปเลยเขายังคงขับรถมินิคูเปอร์เก่าๆและยังแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาทั้งที่ในตอนนี้ค่าเหนื่อยของเขากับเชลซีจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกของอังกฤษจะสูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ตามซึ่งเขาเคยบอกว่ามันก็แค่รถรถที่ขับไปแล้วก็จอดมันเหมือนกันทุกๆคันนั่นแหละซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่เขาจะปฏิเสธรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่เสี่ยวิชัยเจ้าของทีมเลสเตอร์ซิตี้ แจกให้นักเตะคว้าแชมป์กันคนละคัน ในโอกาสที่นักเตะยอมต่อสัญญา ใครไม่ต่อสัญญาก็อด เขาบอกว่าเขากำลังจะไปสร้างตำนานอีกบทหนึ่งร่วมกับเชลซี นั่นแหละเขาล่ะ เอ็นโกโล กองเต้ ผู้ชายจากดินสู่ดาวของจริง ปัจจุบันนะครับทีมบูโลนให้เกียรติกองเต้ โดยการตั้งชื่ออัฒจันทร์ตามชื่อของเขา ในฐานะเด็กปั้นของสโมสรที่ไปได้ดีในการเป็นแข้งระดับโลกอยู่ในปัจจุบันนี้ ตัวเทพฟุตบอลขอขอบคุณเพจ Reference Number โฟร์ ที่ได้แปลเรื่องราวที่น่าสนใจของชีวิตนักฟุตบอลชื่อดัง หรือเรื่องราวต่างๆในโลกของฟุตบอลให้พวกเราได้ทราบกัน ยังไงก็ตามนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจดีๆเพจนี้ด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะต้องชอบเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราให้เพื่อนๆของท่านได้ชมกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่องตัวเทพฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะครับ และหากใครอยากติดตามข่าวสารจากตัวเทพฟุตบอล อย่าลืมไปกดไลค์เพจตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับผม